3. ให้พิจารณาเห็นธรรมในธรรม ทั้งที่เป็นภายในและทั้งที่เป็นภายนอก ตรัสว่า เมื่ออาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้ว เจริญสติปัฏฐานสี่ครบสามส่วนอย่างนี้ ก็หวังความเจริญในกุศลธรรมทั้งหลายได้อย่างแน่นอน ในชั่ววันชั่วคืนไม่ช้านาน ไม่มีเสื่อมถอย ภิกษุนั้นปฏิบัติตามพระโอวาทนี้อย่างจริงจัง ไม่นานนัก ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง เรื่องพระอรหันต์ก็เจริญสติปัฏฐานสี่ โกศลสูตร ในแคว้นโกศล มีหมู่บ้านหนึ่งชื่อโกศล เป็นหมู่บ้านของพราหมณ์ ครั้งหนึ่งที่หมู่บ้านนั้น พระพุทธองค์ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุบวชใหม่ พึงถือปฏิบัติในสติปัฏฐาน